มาในถาด พระบ้านๆก็จะเป็นแบบนี้ผมชอบพระบ้านเพราะอะไรเพราะเขาจะมี เนี่ยอย่างอย่างเอกสารใบฝอยอย่างเงี้ยอันนั้นเก็บให้พี่ทีลูกนะ ขนาดผมรู้เรื่องพระแบบเนี้ยผมยังผมยังต้องศึกษาตลอดเวลาเพื่อนๆอุ้ยเบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นกระดาษกระดาษใบนี้ต้องมีความสำคัญ ผมชอบพระบ้านก็เพราะแบบนี้นะครับ อ่าต้องมีอะไรสำคัญแล้วอันเนี้ย
อืมพี่ทัศน์ไม่ไม่รับอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับนี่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 
อ่ามันมีมีคน
ปูเผือกพิธีหล่อรูปอนุสาวรีย์พระครูธรรมโกศล สองห้าสองห้าหลวงปู่เผือกน่าจะเป็นวัดสาลีโขมั้งพิมพ์เนี้ย พุทธอุทยานธรรมโกศล นี่เหรียญทรงเสมาปู่เผือกรุ่นพิเศษเนื้อสามกษัตริย์ โอ้โหจะขาดอยู่แล้วจ้า
อาจารย์องค์ไหนก็ได้สองพัน
เอาได้พี่พี่พี่ติดต่อแอดมินเลยผมจัดให้ นี่ เห็นไหม แผ่นโลหะทองลงอักขระวิเศษตะกรุดโทนมหาระงับ เป็นไงตะกรุดวิเศษมหาระงับ ว่านวิเศษชนิดต่างๆสิบชนิดลงอักขระและคาถาผสมเป็นผงสร้างตะกรุดมหาระงับ นี่ เอาง่ายๆ ปู่เผือกสาลีโขเนี่ยทำไมอยู่กับผมแอดมินยืนไปหยิบรูปหล่อบูชาพี่ทีตรงตู้
ผมเผื่อ
ใช่ขนาดผมมาบ้านหลังเนี้ย ผมยังเอารูปบูชาปู่เผือกวัดสาลีโข มาด้วยเลย จะว่าผม ไม่นับถือได้เยี่ยงไร เห็นไหมครับ นี่ รูปเหมือนบูชาปู่เผือกสาลีโข ผมยังต้องติดมาด้วยเลย เห็นไหมขอรับ อ่านะหลวงพ่อสมภพอุทยานสาลีโขเนี่ยครับ ผมยังต้องมีอ่ะ อ่ะโอเค นะครับเพราะว่าเนี่ยแล้วแล้วผมก็ได้ เอกสารสำคัญแบบนี้มาท่านอยากมาอยู่กับผมไหมล่ะ ชุดนี้ชอบเป็นพิเศษ พระที่ผมบอกเลยพระชุดนี้นะครับ ถ้าคนที่เห็นเรื่องราคาซื้อขายอ่ะ คุณอาจจะด้อยค่าแต่สำหรับผมไม่เคยด้อยค่าพระชุดนี้เพราะนี่เป็นพระที่เด็กๆผมก็ได้ยินพ่อผมพูดถึงแล้ว
ใช่
พระจงอางศึก
อืม เป็น
ที่คนชอบถามในไลฟ์ผมพระจงอางศึกทำไมไม่แพง ผมก็มักจะพูดที่ไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ว่าเพราะเราโง่ซื้อพระที่ดีแต่ไม่แพงแพงกว่าที่พระดีเนี่ยแหละครับ จงอางศึก ชื่อเนี่ยคืออะไรต้องไปลบ
เป็นลบ
ต้องไปลบหน่วยลบจงอางศึก จงอางคืออะไรจักรพรรดิแห่งงูในป่าที่น่ากลัว
ใช่
นี่ โอ้โหพระจงอางศึกเอาไปองค์ละ พันเดียว พันเดียวเนี่ยผมมีประกันให้ว่าถ้าแขวนพระจงอางศึกนะแล้วคุณถูกรถชนตายถูกแทงตายถูกยิงตายผมช่วยงานละสองหมื่น พระที่ผมประกันให้แบบนี้ไปมีใครตายสักคนหรือยังอะถ้าแขวนจริงๆอะ องค์ละพันนี่ สุดยอดครับขอบคุณครับคนที่เห็นคุณค่าพระจงอางศึก เนี่ยแหละครับเป็นพระ
พี่ทัศน์
ที่น่ากลับมาทำให้คนรู้จักขอบคุณมากๆครับพี่สุทินและพี่ชาติพันธ์ เป็นพระที่น่ากลับมาทำให้คนรู้จักแต่อันนี้ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะเพราะกลวย ตลับแบบนี้ต้องสั่งทำเป็นพิเศษนะยุคสมัยก่อนเพราะกลวยขุนแผนพิมพ์นี้ เอาไปสองพัน เป็นพระที่น่านำกลับมานะเข้าสู่วงการเพราะสมัยตอนที่พระซื้อขายไม่ได้เขาหาจงอางศึกแขวนกันนะ พอเรามาจัดลำดับซื้อขายพระกันอะไรที่พูดให้แพงก่อนกลายเป็นมีค่า มากกว่าพระที่ไม่ค่อยได้เจอแล้วพูดให้แพงทีหลัง อ่ะอันนี้เก็บ
สองพันปิด
สองพัน บาทเป็นพี่
ที่เลดแมชชีน
Race Machine
ที่
นะครับครับนี่แหมปู่ทวดถามว่าทันไหมอันนี้ทันแน่นอน นี่เป็นปู่ทวดที่ทันปู่ทิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะงานแบบนี้ปีศูนย์กว่าด้วย แล้วหน้าหลวงปู่ทวดหลังแบบนี้ก็มีอยู่ในหลังรุ่นสามไง ใช่ไหมพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอด้วยเนี่ยเอาสองพัน สองพันบาทเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ที่ไม่ค่อยเจอเอาสองพันบาท เพราะเปิ่นอะไรที่แขวนแล้วเป็นมหาอำนาจดีนักแลหน้าเสือ
ใช่
หน้าเสือเพราะเปิ่นนี่ อันนี้พันแปดหน้าเสือเพราะเปิ่นเอาสองพัน
พี่อิทธิโรจน์ปิดสองพัน
พี่อิทธิโรธปิดหน้าเสือใหญ่โอ้ยแบบนั้นแพงเอาเป็นทันหลวงพ่อคือดีหมด
ใช่
แบบแพงเขาซื้อไว้โชว์ได้แต่ถ้าซื้อใช้ทันหลวงพ่อคือดีงามคือดีหมด นี่ครับสองพันพี่อิทธิโรธ นี่วัดสาลีโขอ้าวปู่เผือกอ่ะผมเก็บไว้ โอ้โหแอร์บางโพสโอ๊ตบางเพ นี่พ่อกล้วย นี่เนี่ยสังกระจายพ่อกลวยติ๊กชิโร่ชัดเจน นี่ ปกโพพ่อกลวยถอดพิมพ์วัดระฆังมาเนื้อน้ำมันอันนี้ก็ชัดเจน หรือเป็น นางพญาพ่อนี่ก็พ่อกลวยชัดเจน นางกวัก ก็ยังชัดเจนอีกหลังยันห้า ขุนแผนก็ยังชัดเจนอีก โอ้โหพ่อกลวยเนี่ยมาก็มายกชุดแบบนี้ถาดนี้มีอะไรอีก โอ้ เหรียญหล่อพ่อน้อย วัดศรีสะทองสวยมาก สวยมาก ประคำพระอุตมะ ทุกบ้านต้องมี อ๋อผมรู้แล้ว นี่ชุดนี้ เหรียญพ่อเขียนถ้ำขุนเณรปีหนึ่งหก เพราะมีเลิกเสาห้า เห็นการแกะบล็อกสดไหมครับสวย ชัดเจนแจ่มแจ้งเนื้อทองเหลืองด้วยปีหนึ่งหก เห็นเหรียญเนี้ยนึกถึงอะไรรู้ไหมไอ้เจ้าแบงค์
อืม
นึกถึงพ่อเงินบางคลานปีหนึ่งห้า
ครับ
ช่างคนเดียวกันเลย นี้ นึกถึงพ่อเงินบางคลานปีหนึ่งห้าป่ะ ช่างแกะคนนี้ไหม หน้านี้เลยตัวหนังสือนี้เลย
ครับ อืม ปีตรงแผน
ปีหนึ่งหกมีเลิกเสาห้าเหรียญพ่อเขียน ชุดพ่อกวย ชุดพ่อกวยชุดนี้ ดูครับ ลีลา เนื้อน้ำมัน เยอะมาก อ่ะผมขอเก็บไว้สององค์ เอาแบบชัดเจนไป เนื้อน้ำมัน องค์หนึ่งหลายหลายพันเป็นหมื่นๆนะ เยอะมากนี่ อันนี้พิมพ์แพงนะพิมพ์องค์หลายองค์หลายพันนะเนี่ยพระสันเนี่ย มีลงในหนังสือเขากันนะ ขุนแผนว่ากลัวใหญ่เล็ก เออ เอา ชุดนี้ คุณมีเวลานาทีเดียวประมูลนาทีเดียวไป แย่งกันเอา พี่โพเปอร์ตี้ยืนหนึ่งในรายการนี้ผมบอกเลยขุนแผนเนี่ยเนื้อดำกับเนื้อขาวคู่นี้ก็ต้องมีห้าพัน
ใช่
เผลอๆซื้อไม่ได้เนื้อสมเด็จปกโพเนื้อน้ำมันก็ต้องมีหมื่นหนึ่งอะ ถูกไหมเนี่ยหมื่นหมื่นห้าเข้าไปแล้วแล้วเนื้อน้ำมันอีกกี่องค์เนี่ย โอ้ เนี่ยเนื้อน้ำมันเนี่ยสี่องค์นี้ก็ปาเข้าไปหมื่นกว่าอันนี้ก็องค์เป็นหมื่นแล้วน้ำมันนี่โอ้โหเอาเถอะครับเออได้มาก็แบ่งให้ไปนี่กี่องค์แล้วเนี่ย เนี่ยผมตีราคาให้เลยเนี่ยเอาสามองค์หมื่นนะ หมื่นห้าอ่ะนี่อีกห้าองค์ในอีกอีกห้าองค์อะตีแบบถูกๆเลยหมื่นหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วหมื่นหนึ่งเนื้อน้ำมันเนี่ย
ใช่
หกองค์ด้วยแล้วเนื้อดินอีกแล้วครับนี่ยังมีพิมพ์ลีลาพิมพ์สังฆจายนี่ก็องค์หนึ่งหลายหลายพันพิมพ์นี้นี่ในสายเขาก็ขายองค์เป็นหมื่นนี่พระสันเนี่ย พระสันมีสององค์ด้วยเอาเด้อครับใครได้ไปก็ดีใจด้วยเอาไปเสร็จคัดที่ตัวเองชอบไว้ที่เหลือเอาไปแบ่งปันออกไปได้ทุนคืนได้กำไรได้เหลือพระด้วยแน่นอน ถ้าคุณได้ชุดนี้ไปในราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทนะผมเอาว่าคุณเนี่ยแบ่งไม่กี่องค์ก็ได้แล้ว
ใช่
หมดเวลา ย้อนกลับมาดูราคาไม่ต้องเอาพระผมโอนตังค์ให้ห้าพันเอาไหม ผมว่าแค่ตรงนี้ก็ต้องมีถ้าขายกันในสายก็ต้องมีสองหมื่นกว่าแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าองค์ยังไม่รวมผงน้ำมันโอ้ อะไรกันนี่ พ่อแม่พี่น้องอะไรกันนี่เสียดายเสียดายตังค์ไม่ได้พระผมบอกเลยชุดนี้ครับ เสียดายตังค์ไม่ได้พระ
พี่โปรเปอร์ตี้ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ใช่
โอ้พี่โพเปอร์ตี้เพราะกลวยดึงดูดกันไปหาพี่ผมบอกเลยเนี่ย ปกโพถอดวัดระฆังมาเนี่ยเป็นหมื่นแน่นอน
ครับ
เห็นไหม เนี่ยผมตีให้สามองค์หมื่นคู่นี้ห้าพันหมื่นห้าห้าองค์ผงน้ำมันเนี่ยหมื่นหนึ่งไม่มีทางซื้อได้พระสันนี่เป็นหมื่นนี่ครับ พระโอ้โหเอาโอเคชุดนี้พี่โปรเพอร์ตี้ได้ไปแคปหน้าจอเพราะกลวยดึงดูดกันไปหาพี่แล้วพี่นั่งส่องได้เลยครับ เหรียญนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นเหรียญเนื้อ ทองเหลืองรู้ป่าวว่าเนื้อทองเหลืองอ่ะคล้ายอะไร
ครับ
คล้ายจอบหนึ่งห้าไหม เพราะเป็นงานของเมืองพิจิตรตอนนั้น เหรียญปู่เขียน วัดถ้ำขุนเณร แกะบล็อกสดมีเสน่ห์ เหรียญนี้ออกพร้อมกับเหรียญสองหน้าพ่อเงินนะ จะมีเป็นพิมพ์ด้านหลังเป็นพ่อเงินด้วย หลายหลายพัน พิมพ์แล้วสาม พิมพ์แล้วลบสามรอบราคาขึ้นเร็วมาก ต้องใส่กระโดดกระโดดมาเลยครับแบ่งปันเพราะแบ่งปันครับพี่เอ็มคนรักพระนี่เห็นปะแล้วอยู่ในบ้านเดียวกันดูกี่เหรียญนะ เนี่ย เห็นไหมครับพี่พี่ดูเหรียญนี้ดิ ปีหนึ่งหกมีเลิกเสาห้า
อืม
นี่ แล้วเนื้อทองเหลืองเนื้อเดียวกับจอบเพราะเงินบางคารปีหนึ่งห้าหนึ่งหกป่ะ
โหสวยเลย
สวยไหม
สวย
สวยทุกเหรียญกดหัวใจรัวๆพ่อแม่พี่น้อง ฟังผมนะครับ สิบเหรียญฟังผมให้ดีนะ ผมให้สิบเหรียญหกพัน เหรียญเดียวเก้าร้อย นะสิบเหรียญหกพันใครเอาพิมพ์ปิดไปเลย โอ้โหแบบนี้ ผมว่าเหรียญนึงก็น่าจะ ต่ำๆก็ต้องมีพันกว่าบาทสองพันนะนะ
ที่พิสิทธิ์ปิดสิทธิ์
สิบเหรียญหกพัน ผมขอใส่ไข่ปลาผมลืมไปว่าขอให้ปิดสิบองค์เดี๋ยวงานเข้าอะ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอย้ำก่อนนะแอดมินนับก่อนเดี๋ยวตาย
หก
อ่ะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะครับผมขอผมเอาแค่ผมผมขานตามที่ผมบอกนะครับฟังผมนะส่งตามนี้นะแอดมินนะพี่พิสิทธิ์สิบ
สอง สี่สิบ
พี่แอนสิบ
สิบสี่
พี่นอตสิบ พี่แมนสิบพี่โอมสิบ
สอง
นะครับผมขอสุดที่พี่พิรานันท์
สามหก
เหรียญพ่อเขียนปีหนึ่งหกหลักร้อย
หกสี่
อยากให้
หก
นะครับอยากให้
เจ็ด
เห็นป่ะแล้วเป็นเหรียญที่เขาพิมพ์เป็นเหรียญหายห่วงด้วยนะ
แปด
อ่ะ
เจ็ดสิบ
นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เหรียญเนี้ยถ้านำกลับมาแบ่งขออนุญาตเหรียญละพันครับ
สิบสี่
ปีหนึ่งหก เป็นปีที่วัตถุมงคลอะไรก็แพงเพราะมีเลิกเสาห้า
สิบ
แล้วดูงานแกะบล็อกสดครับ ครับพี่โจการบินไทยแล้วดูงานแกะบล็อกสด ช่างแกะคนเดียวกับเหรียญพ่อเงินปีหนึ่งห้าเลย นะครับ ได้ครับพี่ไก่นะพี่ไก่ปิดสิบได้อยู่ละผมนับแล้วครับผมนับแล้วว่าพอ นะครับอ่าที่นะพี่ไก่ปิดสิบได้ที่ผมนับว่าพอเพราะว่าผมจะเก็บไปเป็นมรดกผมตอนแก่บ้าง แค่นั้นเองอ่ะโอเคนะครับผ่านไป ถ้าอันนี้หอบให้ไปก็งานเข้าซื้อมาสองหมื่นกว่าบาท
อันนี้ อันนี้เตา
อ่านี่เต่าหลวงปู่หลิวเมื่อวานมีอีกชุดหนึ่งเต่าหลวงปู่หลิวใช่ไหม
ใช่ดิ
อ่ะนี่ เต็มอิ่มไหมเพื่อนวันนี้วันนี้ผมว่าเพื่อนๆเต็มอิ่มกับหน้าพระแหละ ยังมีหลวงปู่หลิวอีกโอ้โหเปิดโลกเฮงแสนเฮงไตรมาสอันนี้เนื้อนวะแน่นอนเนื้อนี้ชัดเจนโค้ดบน
อืม
ไตรมาสเนื้อนวะ นี่ฮะชินราชหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองผมพูดเลยว่าหาแขวนเพราะเป็นวัตถุมงคลรุ่นเดียวที่ยืนยันชัดเจนว่าทันหลวงพ่อน้อยทันชีวิตพ่อน้อยเสก อันนี้ที่ผมซื้อเพราะอะไรโหผิวไฟแบบ ซื้อเพราะว่าผิวไฟแจ๊ดแล้วจมูกโด่งหน้าตาติด
อืมสวยจริง
สวย เนี่ยแล้วเป็นวัตถุมงคลรุ่นเดียวเลยครับที่พ่อน้อยเสก
อืม
ประวัติชัดเจนสร้างปีแปดห้า เพราะเนี่ยฮะถ้าเราจะพูดถึงราหูองค์เป็นล้าน
อืม
จะพูดถึงวัวธนูหลายแสน
ครับ
นะครับราหูกะลาแกะหรืออะไรก็แล้วแต่ให้รู้เลยครับพระเครื่องที่ทันพ่อน้อยเสกคืออันนี้
ครับ
กลับมารู้ข้อมูลคุณค่ากัน ที่ชัดเจนสุดคืออันนี้แหละครับ เหรียญหล่อนาคเกี้ยวเนี่ยครับ นะเนี่ยเป็นรูปพญานาคเห็นไหมเหรียญหล่อนาคเกี้ยวปีแปดห้าเนี่ยเขาเรียกนาคเกี้ยวตะบันไฟ
อื
สร้างแจกไปสงคราม
ม อืม
สร้างแจกให้ทหารเนี่ยไปรบในสงครามอินโดจีนสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ สองนาที
สวยจริงเนี่ยนี่สวยจริงแดง
โธ่นี่อย่างเงี้ยต้องต้องเรียกว่าสวยวัวตายควายล้ม
ได้ไปเรื่อย
เพราะอะไรผิวแดงขนาดนี้
ๆเลี่ยมรองเพชรเรื่อย
อ้าวโอ้โหเรียบล้อมเพชรนี่ขึ้นแล้วแล้วดูจมูกตาโด่งเขาเรียกว่าสวยวัวตายควายล้มแบบนี้ กะลาอันเป็นหลายหลายแสนเขาบอกบางอันเป็นล้านแท้เก๊เรายังไม่รู้จะดูกันตรงไหน
ๆอืม
เออเหรียญนาวารัตที่ไม่ทันพ่อน้อย
อืม
เห็นป่ะเหรียญปีศูนย์ห้า
อืม
เหรียญละสามหมื่น แต่ที่ทันพ่อน้อยคือรุ่นนี้เซียนพระ ไม่ไม่ค่อยได้พูดถึงอะไรเพราะของไม่ค่อยมีหมุนเวียน
ใช่
คนน่ะที่เขาอยู่ในสายพ่อน้อยอ่ะเขาแขวนแบบนี้กันหมด
อืม
เพราะอันเนี้ยเป็นรุ่นที่เขารู้ว่าทันไง ที่หนังสือพระต้องเขียนบันทึกไว้เลยว่าหลวงพ่อเงินทัก นะว่าไม่กลัวทหารเห็นควันแล้วทิ้งระเบิดแล้วพ่อรออ่ะ
อืม
ก็บอกก็ทิ้งมาดิจะได้เอาลูกระเบิดมาทำพระซะเลยได้พระเยอะอีกหน่อย และอันนี้คือโอ้โห หูตากระพริบจมูกโด่ง หล่อมาไม่ค่อยติดหรอกครับเหรียญเนี้ยเพราะหล่อเองที่วัดไง
อืม
นี่ โอ้ไม่ได้สมศักดิ์ศรีกับพุทธคุณพระที่ ที่หลวงพ่อน้อยท่านเสก
หลาหูหาง
เลย ลาหูแท้เก๊ไม่รู้อะไรหลายแสนไอเหรียญศูนย์ห้าไม่ทันพ่อน้อยแน่ๆสองสามหมื่น
ใช่
อันนี้ทันแน่
ใช่
โอ้โหหมื่นกว่าบาทถูกกว่าเต่าปลดหนี้ปูหลิวปีสามหกอีกอะถูกกว่าเต่าในกล่องนู้นอีกอะ
ใช่
พี่พิสิทธิ์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองหมื่นบาทที่พี่พิสิทธิ์ครับ ผมขาดทุนด้วยขาดทุนไปสองพันซื้อมาสองหมื่นสอง โอ้นี่สวยวัวตายควายล้มเดี๋ยวดูเนี่ยดูคิ้วจมูกโด่งๆเลย
เต็งเต็ง
ฮ่าอืมดีใจด้วยพี่พิสิทธิ์เนี่ยพี่โจนะน่ารักมากๆชุดปูหลิว ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะกับชุดปูหลิวเอ้าองค์นี้ ราคาเต่าเล็กนะราคาเต่าเล็กองค์ละ สองพันห้าร้อย ครับ สวยหยาดฟ้ามาดินอ้าวองค์นี้ สองพันห้าร้อย องค์นี้ หนึ่งพันแปดร้อย เพราะเห็นด้วยตาเปล่าว่าสวยต่างกันองค์นี้มีหน้ามีตาชัดเจนองค์นี้ลื่นๆหน่อย องค์นี้ หนึ่งพันแปดร้อย องค์นี้สองพันห้าร้อย
อ่า ที่ธีรพงศ์
พิธีละพงศ์ปิด สองพันห้าร้อย เต่าเปิดโลกจิ๋วครับอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ อันนี้เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย สวยน้อยแต่แท้แน่ก็สวยกับไม่สวยก็ให้ราคาต่างกันนะ สองพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย แขวนเต่าเปิดโลกผมบอกเลยคุณทำอะไรก็จะสะดวกไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคขวางทางให้หงุดหงิดหัวใจ นะฮะ นี่ไม่มีอะไรมาขวางให้คุณเจออุปสรรค ครับ พันแปดพี่แอนนะครับ
พี่แอนปิด พันแปด
อ่ะส่วนอันนี้พร้อมเลี่ยมทองนี่พร้อมเลี่ยมเลยเลี่ยมนี่ห้าพันเลี่ยมไม่ได้เนี่ยเอาหกพันห้า เอาหกพันห้าร้อยบาท วันนี้หมดกันแค่ชุดเต่านะครับหกพันห้าร้อยบาทเลี่ยมก็ไม่ได้แล้วเนี่ยแทบจะให้ไปเอามา หกพันห้าร้อยบาท
พี่ทวีปิดหกพันห้าครับ
พี่ทวีปิดหกพันห้าอยากจะให้ ครับ สงครามเกาหลีนี่เหรียญประสบการณ์หลวงปู่หลิวเหรียญนี้เอาไปพันแปด ต่อด้วยเสาห้ามหาเศรษฐีเนื้อนวะรุ่นที่คนเข้าแถวยาวที่สุดคือรุ่นนี้ไปนอนค้างกันเป็นคืนๆเพื่อรอวัตถุมงคลรุ่นนี้แม่ค้าในตลาดห้วยกระบอกแขวนเต่ารุ่นนี้เลี่ยมทองกันหมด
ใช่
เพราะแขวนแล้วเป็นเศรษฐีได้จริง เต่าเสาห้ามหาเศรษฐีเนื้อนวะสามพันสองกำไรสองร้อย สามพันสองเต่าเสาห้ามหาเศรษฐีส่วนเหรียญเนี้ยพันแปด พันแปดพี่อาร์ม
ปิดพันแปดพี่อาร์ม
พี่อาร์มรับบามาอารับโอบามา ส่วนอันนี้เอาสามพันสองเนื้อนวะพี่ต๊อบบางบ่อพิมพ์ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไปกับเฮงแสนเฮงเนื้อนวะเฮงแสนเฮงปลุกเสกโดย พ่อคูณกับปู่หลิวรวมพลังกัน
อืม
นี่เฮงแสนเฮงคู่นี้คู่เนี้ยนะถ้าเอาคู่ เอาหกพัน
อืม
คู่เนี้ยหกพัน เพราะอันนี้เป็นสองพิมพ์เลย นี่มีสองพิมพ์นะครับเขาเรียกว่าขุมทรัพย์กับเจ้าทรัพย์
อืม
เนี่ยขุมทรัพย์กับเจ้าทรัพย์
อืม
มีสังกระจายบูชาองค์เป็นแสนนะออกพร้อมกัน
ใช่ ใช่
คือที่อยู่ในเต่าเนี่ยคือสังกระจาย
อืมพี่แอน
ขุมทรัพย์กับเจ้าทรัพย์พี่แอนปิด ส่วนไตรมาสอันนี้เขาเรียกรุ่นสามแชะอันนี้เนื้อนวะโลหะ
ครับ โอ้โห
รุ่นนี้ดังมากรุ่นสามแชะคือตำรวจโดนวัยรุ่นแย่งปืนที่แพเมืองกาญแล้วยิงแชะแชะแชะไม่ออก นี่พอหลังจากไตรมาสนี่คือปลุกเสกสามเดือนปืนกระบอกเดิมนะครับ
ครับ
นี่พอเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะจับคนร้ายเคลียร์กันได้ปืนกระบอกเดิมยิงออก
อืม
เนี่ยรุ่นสามแชะ แล้วก็มีวัยรุ่นน่ะหิ้วเต่าเนี่ยไปขาย
อืม
เต่าไตรมาสทองแดงกับจิ้งจกเงิน
อืม
หิ้วเขาไปขายแล้วนั่งกินเหล้าคู่อริมาเห็นวนกลับมา
อืม
เนี่ยแล้วก็เอาลูกซองยิง ตะกั่วสามนัดลูกเก้านี่โดนตายแน่นอนนะถ้าลูกร้อยเนี่ยอาจจะไม่ตาย
ใช่ ใช่
ลูกเก้าเนี่ยตายแน่นอน
อืม
กระสุนสามนัดติดอยู่ที่กล่องพระ นี่เลยครับแล้วหิ้วเข้ามาด้วยนะ
ใช่
เนี่ยกล่องพระที่ใส่อยู่ในกระเป๋ามีเต่าไตรมาสกับจิ้งจกเนื้อเงิน
อืม
นี่คือเรื่องราวของเต่าไตรมาส
ของจริง
เนี่ยครับเนื้อนวะเขาวัดกันที่จมูกโด่งไม่โด่งอันนี้จมูกโด่งชัดเจน
มีส่วนจริง
ครับผม สี่พัน บาท เนื้อนวะ สี่พัน บาทเมื่อก่อนองค์ละ เก้าพัน
ใช่
สี่พัน บาท จบเรื่องราวขาดทุนไหมเนี่ย
นั่นน่ะตรงนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันเอาเนี่ย
ที่
สี่พัน พี่แอนปิดหมดครับต่อพี่รัฐพลเหรอ
รัฐ จะปลด
พี่รัฐพลขึ้นก่อนครับขอโทษพี่แอนด้วยฮะพี่รัฐพลเจริญผลครับ ฮะพี่รัฐพลเจริญผลครับ